สวัสดีค่ะ พบกับรายการควิซ5ข้อ ประชาน่ารู้ โดยญาดาค่ะ รายการนี้ญาดาจะนำความรู้ทางการแพทย์ที่น่าสนใจสำหรับประชาชน มาทำเป็นควิซให้คุณผู้ชมลองทดสอบความรู้ตนเองค่ะสำหรับคลิปนี้มาในหัวข้อเรื่องท้องเสียในผู้ใหญ่ คุณผู้ชมมาลองทดสอบกันดูนะคะว่า 5 ข้อนี้ คุณผู้ชมตอบได้กี่ข้อคะ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว มาเริ่มกันค่ะ คำถามข้อที่ 1 โดยทั่วไป ท้องเสียคือ ถ่ายเหลวหรือถ่ายเป็นน้ำ อย่างน้อยกี่ครั้งภายใน 24 ชั่วโมง ข้อกออย่างน้อย 1 ครั้ง ข้อขอ อย่างน้อย 2 ครั้ง ข้อคอ อย่างน้อย 3 ครั้ง คำตอบคือข้อคอ อย่างน้อย 3 ครั้ง ภายใน 24 ชั่วโมงค่ะ คำถามข้อที่ 2 ท้องเสียเฉียบพลัน คือท้องเสียที่มีอาการนานที่สุดไม่เกินกี่วัน ข้อกอ ไม่เกิน 3 วัน ข้อขอ ไม่เกิน 7 วัน ข้อคอ ไม่เกิน 14 วัน คำตอบคือข้อคอ ไม่เกิน 14 วันค่ะ คำถามข้อที่ 3 ข้อใดไม่ใช่ลักษณะโดยทั่วไปของท้องเสียที่มีต้นเหตุจากลำไส้เล็ก ข้อกอ อุจจาระที่ถ่ายมีมูกปน ข้อขอ มีอาการท้องอืดร่วมด้วย ข้อคอ ถ่ายเป็นน้ำปริมาณมาก คำตอบคือข้อกอค่ะ ท้องเสียที่ถ่ายมีมูกปน เป็นลักษณะของท้องเสียที่มีต้นเหตุจากลำไส้ใหญ่ คำถามข้อที่ 4 ข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับผู้ป่วยท้องเสียเฉียบพลันเป็นน้ำ ไม่มีเลือดปน ที่อาการไม่รุนแรง ข้อกอ ควรได้ยาปฏิชีวนะทุกราย ข้อขอ ควรทานเกลือแร่สำหรับคนที่ท้องเสีย ORS ข้อคอ ควรหลีกเลี่ยงอาหารไขมันสูง คำตอบคือข้อกอค่ะ ผู้ป่วยท้องเสียเฉียบพลันเป็นน้ำ ไม่มีเลือดปน ที่อาการไม่รุนแรง ส่วนใหญ่ไม่จำเป็นต้องได้ยาปฏิชีวนะ คำถามข้อสุดท้าย ข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับยาหยุดถ่าย โลเพรามาย ชื่อทางการค้า อีโมเดียม ข้อกอ ผู้ถ่ายที่มีมูกเลือดปนซึ่งยังไม่ได้ยาปฏิชีวนะ ไม่ควรกิน ข้อขอ เริ่มต้นกินปริมาณ 2 มิลลิกรัม ข้อคอ กินได้สูงสุด 16 มิลลิกรัมต่อวัน คำตอบคือข้อขอค่ะ เริ่มต้นกินปริมาณ 4 มิลลิกรัม และกินเพิ่มได้อีกครั้งละ 2 มิลลิกรัมทุกครั้งที่ถ่ายเหลว โดยกินได้สูงสุด 16 มิลลิกรัมต่อวัน และกินไม่เกิน 2 วัน คำถามเสร็จสิ้นไปทั้ง 5 ข้อแล้ว เป็นอย่างไรบ้างคะ คุณผู้ชมตอบได้ทุกข้อไหมเอ่ย ถ้าตอบได้ครบทุกข้อ ญาดาขอชื่นชมค่ะ ว่าสุดยอดมากเลย แต่ถ้ามีพลาดตอบผิด ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะถึงแม้ตอบผิด แต่คุณผู้ชมก็ได้ความรู้เพิ่มขึ้น ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อตัวของคุณผู้ชม ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะ สุดท้ายนี้ ญาดาขอขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามมาตลอดจนจบคลิป ขอให้คุณผู้ชมมีสุขภาพแข็งแรง และมีความสุขมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ